ต่างกันระหว่างสีส้ม และซึ่งมีค่า wavelength ประมาณอยู่ที่ห้าร้อยกว่านะครับแล้วก็สี blue
โอ้กล้องอย่างนี้ครับ
ครับก็มีค่า wavelength อยู่ที่ประมาณสี่ร้อย แต่ว่าต่างกับสีขาวแน่นอนนะครับสีขาวนั้นมีค่า wavelength อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ
เอา
เพราะฉะนั้นก็สามารถจะอ่านได้ว่าอะไรคือเส้นกลึงหรือแทงเส้นได้
Go.
ครับหมูชะมวง จันทบุรีแดงลูกเจ้าพ่อพญาแล ชัยภูมิน้ำเงิน
อุ้ย หายแล้วไหมล่ะ
ครับหมูชะมวงผ่านไปแล้วหนึ่งฮิวผ่านไปแล้วสองฮิวฮิวที่สามเลยมาลูกเจ้าพ่อว่าไง
เอา
โอ้แรงไปนิดหนึ่งหมูชะมวงยังแรงดีอยู่ หมูชะมวงมากแรงดี
เซนเซอร์เราเป็นอะไร
ครับแกงหมูชะมวงนี่ถือว่าเป็นแกงที่มีชื่อของจังหวัดจันทบุรีครับ
เข้าไปอีกดำเข้าไปอีก
ครับถ้าขึ้นเลี้ยวได้โอเคครับ โอเคครับกรรมการให้ผ่านหมูชะมวงทำไปแล้วสามฮิว ลูกเจ้าพ่อพญาแลผ่านไปหนึ่งฮิวกำลังฮิวที่สองตกเลยครับตกผ่านไม่ผ่านฮิวสองนะครับ ไม่ผ่านฮิวที่สอง ครับหมูชะมวงพยายามจะข้ามแม่น้ำจะผ่านริเวอร์นี้ให้ได้
ยังหรือเปิดมาติด เปิดมาติด เปิดแล้วนะมันเปิดแล้วนะ เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ
ครับหมูชะมวงจะผ่านนะครับ
ทำงานแล้ว
จะผ่านริเวอร์ได้หรือไม่
สู้ได้สู้ได้ burn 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 โอ้กล้องกูไปไหนวะ
ครับขอรีพายครับ ครับลูกพ่อพญาแลก็มามาสองฮิวแล้วจะผ่านฮิวสามไหม โอ้โห ต้องเลี้ยวขึ้นมาแล้วต้องเลี้ยวนะครับลูกเจ้าพ่อพญาแลขึ้นมาแล้วต้องเลี้ยวซ้าย
เอง
เลี้ยวซ้ายสระบุรีก็จะมาโคราชได้นะครับ
ค่อยๆค่อยๆ
หมูชะมวงเรามาไกลนะเรามาจากทะเล ผ่านริเวอร์ ไม่ผ่านนะครับยังติดแกลกอยู่ยังติดแกลกอยู่ ลูกเจ้าพ่อพญาแลจะขึ้นฮิวสามให้ได้ ฮิวสามไหม
อ๋อ
ยังครับอธิษฐานบอกยังเอ้าเลยไปนิดได้ไหม
เฮ้ยยัง
ให้ครับเอาอธิษฐานใจดีให้นะครับ
เลย
เพราะว่าผ่านมาแล้วไม่สัมผัสนะครับไม่สัมผัส
เร็วเร็วเร็ว
ด้านข้างมาแล้วลูกเจ้าพ่อพญาแลจะเอาชนะแล้วนะครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้ว
พัด
ไปเลยรีบไป
ขอดีทายลูกเจ้าพ่อพญาแลขอดีทายคุณเจ้าบัวว่าไง
เร็ว
มาแล้ว ตอนนี้ต่างคนยังแย่งกันข้ามแม่น้ำ ใครจะข้ามแม่น้ำได้เหมือนกันใครจะข้ามแม่น้ำได้เหมือนกันเซนเซอร์ใครดีเหมือนกัน
ว้าว
มาได้มาได้มามาได้มา ว่าไงหมูชะมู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 พ่อพ่อพญาแลพ่อพญาแลมาแล้วพ่อพญาแลมีความพยายามห้าสิบด้วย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  งานนี้เสียงเป็นเขาฉี่เป็นแถวเลย เสียงกันเขาฉี่เลยครับ
มาสัมภาษณ์ทุกคนเลยครับ
แปดสิบถึงยี่สิบนะครับ
อาจารย์ไม้เลยครับ